ตรงนี้เลยเนี่ยหนูมายืนตรงนี้เลย
ตรงนี้ดีกว่า
หนึ่งสองสาม
แชะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยกันต้องฝนจะตกแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
พอแล้ว หนูไม่เบรกให้พี่เกดได้แบบว่าได้แอคเลยอ่ะ มันได้เรื่องอยู่นะ
เอาไม่หน่อยเอาไม่หน่อย
อะไร
เอาให้หน่อย
วิดีโอเหรอ อ่ะ
สวยไหม
อ่ะ อ้าว present
สวยมากเนี่ยโรงแรมที่นอนคืนนี้ค่ะ ซัมเมอร์ไหล จบข่าว เก๋ๆเนี่ย
สวยสวย
เอาแนะนำแนะนำ
เอาแบบ เอาแบบไม่ไม่ตั้งใจอ่ะ
เอาทักทายกล้องหน่อยค่ะเอาไปลงโซเชียลค่ะ
ค่ะ
หยดน้ำเออหยดน้ำ
สวยมากเลย
อ่ะสวยมากจุงเบยเหรอ
จุกเบยจุกเบย
ไหนเคนโด
ไปกันตุ้แค่นิวเรียใจแค่
เอาบายบายแล้ว
บ๊ายบายกล้องส่งท้าย
นิวเรียแค่
มาเก๋ปิดเลย